รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษายอดเยี่ยม ด้านวิชาการยอดเยี่ยม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง กำหนดแนวนโยบาย แนวทางการพัฒนาการศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ สพป สระแก้วเขตหนึ่ง องค์กรทันสมัย ด้วยวิถีคุณภาพ วิถีแห่งอนาคต ผู้เรียนคิดเป็น สื่อสารได้ มีทักษะการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และคงอัตลักษณ์ความเป็นไทย หนึ่ง มีผลการติดตาม ประเมินผลการบริหาร และการจัดการศึกษา ขั้นพื้นฐานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตามตัวชี้วัด แผนปฏิบัติราชการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ในระดับดีมาก สอง ผลการประเมินตัวชี้วัด ตามมาตรฐานการปรับปรุงประสิทธิภาพ ในการปฏิบัติราชการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ในระดับคุณภาพ และระดับมาตรฐานขั้นสูง สาม มีผลการติดตาม ประเมินผลการบริหาร และการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตามมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ในระดับดีมาก การดำเนินงานและผลงานเชิงประจักษ์ องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านกายภาพ Organizational Environment องค์กรแห่งความสุข สภาพภายในอาคารสำนักงาน สะอาด ถูกสุขลักษณะ เป็นระเบียบเรียบร้อย มีการรักษาความปลอดภัย เป็นระเบียบแบบแผน มีวัสดุคุรุภัณฑ์ เพียงพอต่อการใช้งาน การจัดหาอย่างถูกต้อง ตามระเบียบของทางราชการ ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มุ่งเน้นจิตบริการของบุคลากรทางการศึกษา สภาพแวดล้อมภายนอกอาคารสำนักงาน ภูมิทัศน์ และบริเวณภายนอก ร่มรื่น สะอาด สวยงาม สะดวก ปลอดภัย มีแหล่งเรียนรู้ ศูนย์การเรียนรู้พอเพียงตามรอยพ่อ ค่านิยมองค์กร คิดสร้างสรรค์ บริการดี มีคุณธรรม ทำงานเป็นทีม โดยมีการพัฒนาต่อเนื่อง จัดตั้งศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ SK1 โอ เอส เอส Center และ SK1 โอ เอส เอส Online and Drive Thru องค์ประกอบที่ สอง วัฒนธรรมองค์กร Organizational มีการวิเคราะห์และออกแบบกระบวนการทำงาน ตามกระบวนการจัดการเชิงกลยุทธ์ บูรณาการหลักการบริหารองค์กร คุณภาพเชิงระบบ หลักคิด ห้า มิติ พัฒนาแนวทาง การบริหารจัดการศึกษาพื้นที่เป็นฐาน นวัตกรรมขับเคลื่อน เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานเป็นทีม โดยมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่งใช้ภาวะผู้นำในการบริหารการเปลี่ยนแปลงนำงานและนำคนสร้างความสัมพันธ์สานพลังความร่วมมือในการบริหารจัดการศึกษารับฟังข้อมูลและความคิดเห็นของทุกฝ่ายประยุกต์ใช้รูปแบบวิธีการที่เหมาะสมเรียนรู้วัฒนธรรมองค์กรแสวงหาแนวทางปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาเพื่อให้สามารถนำคนในองค์กรแบบมีส่วนร่วมสร้างพลังธรรมเพิ่มพลังทีมอย่างมีเอกภาพและเสถียรภาพในองค์กรอย่างสมบูรณ์แบบโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่งได้รับรางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบระดับจังหวัดสระแก้วต่อเนื่องสามปีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้ส่งผลให้บุคลากรในสังกัดได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับจังหวัด โดยบุคลากรในสังกัดมีความมุ่งมั่นพัฒนาตนเองเข้าร่วมโครงการพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรทางการศึกษาและดำเนินการพัฒนาตนเองในการทดสอบความรู้อบรมออนไลน์โดยมีสถิติการเข้ารับการพัฒนาร้อยละหนึ่งร้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่งกำหนดโครงสร้างการปฏิบัติงานโดยมอบหมายความรับผิดชอบและปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ชัดเจนบุคลากรมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มศักยภาพและบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ บุคลากรในสังกัดได้รับรางวัลด้านส่งเสริมสวัสดิการระดับภาค มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหรือ ไอ ที เอ ออนไลน์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ในระดับคุณภาพ เอ เอ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่งมีการประยุกต์ใช้นวัตกรรมทางการบริหารการนำองค์กรเชื่อมโยงศิลปะการบริหารคนผู้นำการเปลี่ยนแปลงระบบราชการ สี่จุดศูนย์ Thailand สี่จุดศูนย์ และให้ความสำคัญกับการสื่อสารยุทธศาสตร์ทั่วทั้งองค์กร องค์ประกอบที่ สาม การดำเนินงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ไอ ซี ที มีโปรแกรมคอมพิวเตอร์สำเร็จรูปในการบริหารจัดการบุคลากรในสำนักงานทุกกลุ่มงานมีคอมพิวเตอร์อุปกรณ์สำนักงานสัญญาณอินเทอร์เน็ตและระบบเครือข่ายที่พร้อมใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและเสถียรภาพสร้างคุณภาพให้ผลผลิตของงานซึ่งปรากฏผลสำเร็จเชิงประจักษ์ในการพัฒนาระบบการดำเนินงานทุกฝ่ายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง มีการพัฒนาระบบ SK1 Big Data เป็นระบบข้อมูลกลางสามารถใช้ในการพัฒนางานของเขตพื้นที่การศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ นำข้อมูลสารสนเทศด้านการบริหารงานบุคคลประกอบการดำเนินงานตามข้อตกลงการพัฒนางาน ว พี เอ ของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการนำระบบ e-Office มาใช้ในการรับส่งหนังสือราชการและประสานงานกับสถานศึกษาในสังกัดส่งผลให้มีผลการดำเนินงานที่ทันสมัยและเป็นปัจจุบัน มีการจัดการเชื่อมโยงเครือข่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตภายใน และระบบสำนักงานอัตโนมัติ SK1 Cloud Computing รวมทั้ง Facebook และ ไลน์ มีบริการข้อมูลสารสนเทศ ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง มีการประชุมออนไลน์ผ่านระบบสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ ส่งเสริมพัฒนาบุคลากรด้านเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างต่อเนื่อง ดำเนินโครงการจัดทำคลังเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ OBEC Content Center ศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ SK1 โอ เอส เอส Center ผ่านช่องทางดิจิทัล SK1 โอ เอส เอส Online and Drive Thru เป็นการยกระดับการบริการให้พัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น มีผลการวัดการรับรู้ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายใน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาพรวมอยู่ในระดับดีเยี่ยม มากกว่าร้อยละเก้าสิบ มีผลการวัดการรับรู้ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอก ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาพรวมอยู่ในระดับดีเยี่ยม มากกว่าร้อยละเก้าสิบ มีผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีระดับความพึงพอใจในการบริหารและการจัดการศึกษา รวมถึงการให้บริการอยู่ในระดับดีและระดับดีมากขึ้นไป องค์ประกอบที่ สี่ ประสิทธิภาพการบริหารจัดการในงาน สี่ ด้าน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยกระบวนการมีส่วนร่วมของการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำแผนปฏิบัติการและคณะกรรมการที่ปรึกษาจากผู้ทรงคุณวุฒิและองค์คณะบุคคล ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นของเขตพื้นที่การศึกษา หลักสูตรสระแก้วศึกษา ลงสู่กระบวนการเรียนรู้จนประสบผลสำเร็จ ปรากฏผลต่อผู้เรียนเชิงประจักษ์ มีการรวบรวมงานวิจัยและการจัดการความรู้เผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ มีกระบวนการนิเทศภายใน โดยคณะกรรมการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา นิเทศ ติดตาม ให้ข้อเสนอแนะ การดำเนินงานประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา มีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด พัฒนางานและนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการงานวิชาการ มีการวางแผนการดำเนินงาน จัดลำดับความสำคัญของแผนงาน โครงการ เพื่อให้สามารถบริหารงบประมาณได้อย่างคุ้มค่า จัดทำบัญชีงบประมาณ จัดทำรายงานเงินคงเหลือประจำวัน ทะเบียนคงเงินนอกงบประมาณ อย่างสม่ำเสมอ และเป็นปัจจุบัน จัดประชุมอบรม สร้างความเข้าใจในการบริหารงบประมาณ มีการระดมทุนเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และได้รับการสนับสนุน ทุนการศึกษา จากหน่วยงาน และมูลนิธิต่างๆ รวมทั้งโครงการ และกองทุนที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง ดำเนินการและจัดตั้งขึ้น เช่น หนึ่ง โครงการ สิบ บาทของท่านแบ่งปันเพื่อน้อง สอง บริหารจัดการกองทุน มูลนิธิคุณธรรมนำความรู้ คนรักเด็ก ในอุปถัมภ์พระราชธรรมพานี เจ้าคณะจังหวัดสระแก้ว สาม บริหารจัดการกองทุน พาน้องกลับมาเรียน มีการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนางานต่างๆ ในด้านการบริหารจัดการงบประมาณ มีการวางแผนอัตรากำลัง ดำเนินการ การสรรหา บรรจุและแต่งตั้ง ตามความขาดแคลน และตามระเบียบกฎหมาย มีการจัดสรรอัตรากำลังให้หน่วยงานและสถานศึกษาในสังกัดตามระเบียบกฎหมาย และสอดคล้องแผนอัตรากำลัง จัดคู่มือและโครงสร้างการปฏิบัติงาน ระบบการบริหารบุคคลที่ชัดเจนและถูกต้องตามระเบียบการบริหารงานบุคคล สรรหา คัดเลือก แต่งตั้ง เลื่อนระดับ ระบบสืบทอดตำแหน่งวิชาชีพ เพื่อการส่งเสริมให้บุคลากรทุกคน มีความกระตือรือร้นในการศึกษา ค้นหาความรู้ มีความคิดเชิงระบบ มีความสามารถรับรู้ เรียนรู้ และนำไปใช้ในการปรับปรุง และพัฒนางานก้าวทันการเปลี่ยนแปลง ยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครู และบุคลากรในสังกัด ที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น ในด้านต่างๆ และรางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา อาทิ รางวัลครูดีศรีสระแก้ว มีการพัฒนาบุคลากรตามแผน และมีการติดตาม ประเมินผล และนำผลมาพัฒนาครู มีการอบรมพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง มีการพัฒนาเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เค วัน อี ดี ยู ดอท จี โอ ดอท ที เอช ระบบเครือข่ายสารสนเทศ ระบบงานสารบรรณ อิเล็กทรอนิกส์ ระบบสำนักงานอัตโนมัติ SK1 Cloud Computing ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เป็นปัจจุบัน ทันสมัย ถูกต้อง และรวดเร็ว สามารถนำข้อมูลสารสนเทศ มาใช้ได้ตามความต้องการ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการส่งเสริม สนับสนุน กำกับ และติดตาม ดูแล ตามแนวทาง ห้า ส องค์กรแห่งความสุข สะอาด สะดวก สดชื่น สุขลักษณะ สวยงาม บรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อสร้างบรรยากาศการทำงานที่ดีอย่างมีประสิทธิภาพ การส่งเสริมสนับสนุน กำกับ ติดตาม การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น เครือข่ายสำนักงานส่งเสริม การเรียนรู้จังหวัด และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอ และหน่วยงานการศึกษา สังกัดอาชีวศึกษา ส่งเสริม สนับสนุน การจัดทำแผนปฏิบัติการ ตามแนวทางของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อแก้ปัญหา การจัดตั้ง ยุบรวม หรือเลิกสถานศึกษาในสังกัด บูรณาการโครงการโรงเรียนคุณภาพ สระแก้วโมเดล มีการส่งเสริม สนับสนุน และประสานงาน การจัดการศึกษาให้กับบุคคล ครอบครัว เพื่อประสิทธิภาพ การจัดการศึกษาในสังกัด อย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ ห้า ความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานอื่น ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภายนอก ภาคเอกชน สร้างเครือข่าย ประสานการพัฒนาบุคลากร เช่น มสว มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ และมหาวิทยาลัยบูรพา เป็นต้น เช่น โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดสระแก้ว โครงการโรงเรียนคุณภาพ สระแก้วโมเดล เป็นต้น องค์ประกอบที่ หก ผลสำเร็จของการปฏิบัติงานตามนโยบาย ผลการประเมินการดำเนินโครงการตามระบบติดตามและประเมินผลแห่งชาติ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา บรรลุผลสัมฤทธิ์ตามค่าเป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาติ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำเนินโครงการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เช่น โครงการโรงเรียนคุณภาพ สระแก้วโมเดล และโครงการพาน้องกลับมาเรียน เป็นต้น ดำเนินโครงการตามนโยบายของสพท เช่น โครงการส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรม การขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ และการสร้างโอกาสทางการศึกษา สระแก้วโมเดล ต้นแบบระดับประเทศ ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำเนินโครงการตามนโยบายของสพท จังหวัด เช่น โครงการพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดสระแก้ว องค์ประกอบที่ เจ็ด ความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา สถานศึกษาร้อยละหนึ่งร้อย จัดการศึกษาให้กับประชากรวัยเรียนในเขตพื้นที่บริการได้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย ตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ประถมศึกษา และการศึกษาภาคบังคับ กลุ่มเด็กปกติ และมีความต้องการพิเศษ รวมทั้งมีความสามารถพิเศษ ได้รับการพัฒนาด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ผ่านการประเมินตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ทั้งสามมาตรฐาน ได้แก่ มาตรฐานคุณภาพผู้เรียน มาตรฐานกระบวนการบริหาร และการจัดการ และมาตรฐานการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รอบปีที่ผ่านมา ผู้บริหาร และสถานศึกษาของโรงเรียนในสังกัด ได้รับรางวัล ตั้งแต่ระดับจังหวัด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ไปจนถึงระดับประเทศ ทั้งของผู้บริหารสถานศึกษา และสถานศึกษาในสังกัด มากกว่าร้อยละห้า องค์ประกอบที่ แปด ผลงานด้านวิชาการ จากเป้าหมายการพัฒนา โอ เค อาร์ เอส เกิดทักษะและอาชีพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง ได้พัฒนานวัตกรรมการบริหารด้วยเครือข่ายหนุนเสริมตามแนวคิด ไนซ์ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาทักษะอาชีพ ซึ่งมีรูปแบบนวัตกรรมที่ถูกต้องและครบถ้วน สร้างความเชื่อมั่นให้กับครูและสถานศึกษาในการนำเอานวัตกรรมไปใช้หรือขยายผลในวงกว้าง เหมาะสมกับบริบทของเขตพื้นที่การศึกษา เครือข่าย และโรงเรียนในสังกัด ซึ่งสอดคล้องแนวทางการดำเนินงาน โครงการสำคัญ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และพัฒนาทักษะอาชีพ การพัฒนานวัตกรรมการบริหารด้วยเครือข่ายหนุนเสริมตามแนวคิด ไนซ์ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาทักษะอาชีพ กำหนดวัตถุประสงค์และเป้าหมายของนวัตกรรมที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการพัฒนาดังนี้ หนึ่ง เพื่อศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการพัฒนาทักษะอาชีพนักเรียน สอง เพื่อสร้างแนวทางการบริหารด้วยเครือข่ายหนุนเสริมตามแนวคิด ไนซ์ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาทักษะอาชีพ สาม เพื่อศึกษาผลแนวทางการบริหารด้วยเครือข่ายหนุนเสริมตามแนวคิด ไนซ์ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาทักษะอาชีพ สี่ เพื่อศึกษาความพึงพอใจที่มีต่อแนวทางการบริหารด้วยเครือข่ายหนุนเสริมตามแนวคิด ไนซ์ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาทักษะอาชีพ การออกแบบผลงานและพัฒนานวัตกรรมแนวทางการบริหารด้วยเครือข่ายหนุนเสริมตามแนวคิด ไนซ์ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาทักษะอาชีพ มีการศึกษาเอกสาร แนวคิดทฤษฎี ตลอดจนงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง และอ้างอิงอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ การสร้างเครื่องมือมีกระบวนการตามหลักวิธีการศึกษาวิจัย และนำแบบประเมินให้ผู้ทรงคุณวุฒิประเมิน ความสอดคล้องของข้อคำถาม โดยใช้สูตรวิธีการทางสถิติ ปรับปรุงแก้ไขแบบสอบถามตามข้อเสนอแนะของผู้เชี่ยวชาญ ได้รับการยอมรับในวงวิชาการ ได้รับการเผยแพร่ในงานวิชาการระดับชาติ ได้รับคำนิยมจากผู้ทรงคุณวุฒิระดับสพท ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารทางวิชาการ การเผยแพร่รายงานบนเว็บไซต์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง ผลการดำเนินงานตามแนวทางการบริหารด้วยเครือข่ายหนุนเสริมตามแนวคิด ไนซ์ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาทักษะอาชีพ เกิดผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเชิงประจักษ์ ครูผู้สอนมีความพึงพอใจ ได้ปรับเปลี่ยนและประยุกต์ใช้วิธีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้เหมาะสม โดยคำนึงถึงสภาพปัญหาและพื้นฐานความรู้และทักษะของนักเรียนแต่ละกลุ่ม ได้รับรางวัลผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และได้รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ทำให้ผู้เรียนได้รับทราบพัฒนาการและความก้าวหน้าการเรียนรู้ของตนเอง ตลอดจนสามารถนำความรู้ทักษะไปใช้ในการจัดทำชิ้นงาน หรือผลงานของตนเอง นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขัน และได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานอาชีพ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ผู้บริหารสถานศึกษามีความพึงพอใจโดยรวมอยู่ในระดับมากที่สุดให้ได้รับการพัฒนาความรู้ ความสามารถ ทักษะความเป็นผู้นำทางวิชาการ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินนโยบาย ทักษะอาชีพ จนสามารถนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ และส่งผลให้สถานศึกษามีหลักสูตรท้องถิ่นในการพัฒนาทักษะอาชีพนักเรียน เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานวิชาการ สามารถนำรูปแบบการนิเทศ ติดตาม การพัฒนาทักษะอาชีพนักเรียนทุกช่วงวัย ด้วยรูปแบบผสมผสาน แบบออนไลน์ และแบบ site visit โดยคณะอนุกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา คณะศึกษานิเทศประจำเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา และคณะกรรมการขับเคลื่อน ระดับเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชน ด้วยมีความสอดคล้องนโยบาย และจุดยืนการพัฒนาจังหวัดสระแก้ว ด้านเกษตรอินทรีย์วิถีสระแก้ว และเป็นแนวทางการพัฒนาผู้เรียนที่ครอบคลุมทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต ซึ่งเป็นความสอดคล้อง วัฒนธรรมท้องถิ่นจังหวัดสระแก้ว และมีผลการศึกษาความพึงพอใจของผู้ปกครอง และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ที่มีต่อแนวทางการบริหาร ด้วยเครือข่ายหนุนเสริมตามแนวคิด ไนซ์ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาทักษะอาชีพ โดยรวมอยู่ในระดับมากที่สุด เป็นนวัตกรรมที่จัดทำขึ้น เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม ให้นักเรียนเข้าสู่ตลาดแรงงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตระหนักในการวางรากฐานความรู้ และกำหนดแนวทางที่เหมาะสมในการจัดการศึกษาของไทย เพื่อให้สามารถนำพานักเรียนได้รับความรู้ทักษะความสามารถ ที่สอดคล้องกับความต้องการกำลังคนของภาคการผลิต หรือผู้ใช้ประโยชน์จากผลผลิตของระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อประกอบอาชีพในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมที่รวดเร็ว การศึกษาเพื่อมีงานทำ ผสมผสานการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning พัฒนาต่อยอดจากการดำเนินโครงการพัฒนาทักษะอาชีพผู้เรียนทุกช่วงวัยจังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็นนโยบายพัฒนาการศึกษาจังหวัดสระแก้ว ช่วงปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง ได้รับการส่งเสริม สนับสนุน ด้านงบประมาณและความร่วมมือจากสพท.และหน่วยงานการศึกษาจังหวัดสระแก้ว และมีการปรับปรุงจากแนวคิดเดิมจากโครงการสำคัญ Flagship Project ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และพัฒนาทักษะอาชีพ สู่การกำหนดเป้าหมายการพัฒนา โอ เค อาร์ เอส เกิดทักษะและอาชีพ